มาถึง หมู่บ้านรักไทยก็ค่ำหน่อยหนึ่งนะครับ หาที่พักยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทานข้าวกันก่อน ภาพบรรยากาศของรักไทยในวันนี้นะครับ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หมู่บ้านรักไทยแห่งนี้ก็คึกคักไปด้วยผู้คนนะครับ ต่างก็เดินทางมา แบบสัมผัสบรรยากาศ พี่น้อง ยูนนานนะครับ นู่น ไปเลยลูกเข้าไปเลยเต้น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 
เสียงปรบมือด้วยครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผู้อาวุโสบอกว่า อ้วนเหนื่อยแล้วเว้ย ครับทุกท่านครับการจัดงานกิจกรรมถนนคนเดินนะครับ เราก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับจาก การไฟฟ้า ของแม่ฮ่องสอนนะครับโดยที่โคมที่สว่างสว่างไฟฟ้านี้นะครับเราก็ขอขอบคุณนะครับอบต.หมอจำแปดนะครับที่ที่ขอการไฟฟ้าให้เรามาใช้ไฟฟรีนะครับ ในความเป็นสายเลือดจีนเราก็ต้องมีการขายของนิดนึงนะครับเรามีเสื้อนะครับ cotton นะครับเป็นเสื้อทีเชิ้ตนะครับ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับข้างหลังนะครับ ชื่อภาษาจีนนี้นะครับเป็นชื่อเป็นลายพู่กันนะครับไม่ใช่ฟอนต์นะครับไม่ใช่ฟอนต์ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตแต่เป็นลายพู่กันที่เขียนขึ้นมานะครับ ชื่อว่ามี่โวนะครับทุกท่านลองพูดตามผมได้ไหมครับมี่โว มี่โว มี่โวภาษาไทยก็ทับเสียงว่าแม่อ นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมมาเล่าแล้วนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านรักไทย เราชื่อหมู่บ้านอะไรครับ หมู่บ้านแม่อใช่ไหมครับหรือว่ามี่วอนะครับมี่วอทุนคำนี้เขียนว่ามี่วอ แล้วโลไอโลโก้ที่ท่านเห็นนะครับเป็นรูปลักษณะภูเขาใช่ไหมครับแล้วก็มีดวงอาทิตย์นะครับ ภูเขานี้คือภูเขาต๊อกมอกที่ท่านเห็นในกลาง ที่โดดๆเด่นๆนะครับท่านเห็นไฟที่สว่างสว่างตรงขวามือของยอดดอยไหมครับ อันนั้นเนี่ยคือธงชาติไทยปักอยู่ อันนั้นเนี่ยคือทหารไทยอยู่ ภูเขาต๊อกมอกใช่ครับ เราทหารจีนคณะชาติมาที่บ้านรักไทยสิ่งแรกที่เขาทำคือ ยึดต๊อกมอกคืนให้ประเทศไทย จากขุนซาดังนั้นอันนี้คือความภาคภูมิใจของเราพวกเราก็เลยเอาโลโก้เอาความเป็นรักไทยนะครับคือโลโก้ตัวนี้แล้วก็มีดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมา แสดงถึงความมีชีวิตใหม่ของพวกเรานะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าชีวิตใหม่ของของเราคือการเป็นไทยนะครับ เราจึงกลายเป็นบ้านรักไทยที่สวยงามในวันนี้นะครับก็คืออันนี้ภาพถ่ายกลางคืนนะครับเต็มไปด้วยแสงสี เต็มไปด้วย ความสุนทรียภาพนะครับ ชื่อว่าข้างหน้าเขียนว่าบ้านรักไทยนะครับการละครั้งหนึ่งฉันเคยมาเยือนบ้านรักไทย
เท่าไหร่ครับ
สามร้อยบาทเองครับ กำไรทุกบาททุกสตางค์ให้กับกิจกรรมการจัดถนนคนเดินนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะให้นักท่องเที่ยวของเราทุกคนที่มาหมู่บ้านนี้นะครับที่มาด้วยสิ่งที่กำหนดไว้ที่ชื่อว่าเวลานะครับมาช่วยกันหล่อเลี้ยงถนนวัฒนธรรมนี้ให้มีคงอยู่ต่อไปนะครับเรามี ผมจะเริ่มขายนะครับ ท่านแรกที่จะซื้อในวันนี้คือ ประเดิม
พี่น้องจากกาฬสินธุ์ครับ
พี่น้องจากกาฬสินธุ์ครับสามร้อยบาทเบอร์ L ครับผมนี่ครับอของพี่ต้องเบอร์อันนี้เบอร์ M ครับผม
อ่าขอเสียง
ขอบคุณพี่น้องจากกาฬสินธุ์ครับผม
อ่าขอเสียงปรบมือให้พี่น้องกาฬสินธุ์หน่อยคร
หากมีโอกาสัพี่พี่น้องบ้านรักไทยจะไปเที่ยวกาฬสินธุ์เหมือนกันนะครับผม
บ
ครับขอบคุณมากครับสามร้อยบาทรับเสื้อที่มุมนู้นเลยครับขอบคุณมากท่านชื่ออะไรครับ
สุรปรีชาครับมาจากกาฬสินธุ์ครับ
ผมผมขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมฮะ มารักไทยเหนื่อยไหมครับระหว่างทางเหนื่อยไหมครับ
โอ้ไม่เหนื่อยครับผมมีความตั้งใจจริงอยากจะมาที่นี่แล้วก็มุ่งมั่นดิ่งมาเลยครับผม
รู้สึกยังไงครับเดี๋ยวนี้
รู้สึกดีมากเลยนะครับรู้สึกภาคภูมิใจที่เห็นพี่น้องเรานะครับไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดที่มาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยรักแผ่นดินไทยครับผม
ขอบคุณมากครับอันนี้เป็นความจริงนะครับในหมู่บ้านนี้นะครับที่เราสำนึกตลอดว่าเราต้องรักไทยนะครับ รักใดเล่าจะเท่ารักไทย รักใครเล่าจะเท่ารักเธอ ขอบคุณครับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ขอบคุณครับอาเชิญเบอร์ L ครับที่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 ใส่หมวกสีขาวครับ ถ้าท่านใส่เสื้อตัวนี้ ถ้าผมเจอทุกถ้าผมเจอท่านที่กรุงเทพเมื่อไหร่ ผมจะเข้าไปสวัสดี เพราะผมรู้ว่าการละครั้งหนึ่งท่านเคยมาเยือนบ้านรักไทยนะครับ
รำนก
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับนักแสดงหน่อยนะครับผม
รำนกรำนก
สำหรับท่านที่อยู่เราจะแปลกนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ การแสดงก้านกนะครับหรือว่ารำนก นะครับเป็นการแสดงของพี่น้องชาวไทยใหญ่ นะครับซึ่ง ชาวไทยใหญ่มีความเชื่อว่านะครับครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับนกหรือว่านกกิ่งกะลาเนี่ย นะเคยไปรำถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในสมัยพระพุทธกาลนะครับนกนะครับ วันนี้นักเรียนของเรานะครับมาด้วยจิตอาสานะครับมาด้วยน้ำจิตน้ำใจนะครับไม่ได้รับค่าตอบแทน หรือว่าค่าจ้างใดๆ นะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะครับอยากจะให้รางวัลน้องๆนะครับอยากจะให้ของขวัญวันเด็กของขวัญวันขึ้นปีใหม่ นะครับเรามีกล่องนะครับกล่องสมทบทุน นะครับในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะครับกล่องสีชมพู ด้านหน้านะครับ ก็ขอขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับนะ หลังจากก้านกนะครับเราจะ มีความเจริญตลอดไป
ไปฟ้อนกับนกลูกไปไปฟ้อนกับนกไป
อาจจะเป็นรางวัลน้อยนิดแต่มีค่าสำหรับเด็ก เห็นนักท่องเที่ยวแล้วทำยังไงสวัสดีครับปึ๊บอ่ะปึ๊บอีกรอบหนึ่งครับอ่ะโตมารยาทดีนะครับอ่ะสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งแล้ว สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับอีกหนึ่งครั้งอ่าให้ของขวัญปีใหม่พี่น้องนักท่องเที่ยวอ่าเชิญ นะครับ
ว้ายจะไปกลัวทำไมลูก ไม่กลัวพี่หรอกไม่กลัวเขาหรอก
โอ้เอาล่ะเออหอมแก้มด้วยนะให้น้องโตจุดไฟ
ไหนล่ะลูกโอ้โหโตมาอีกเหรอ
ไปดูไปดูกล่อง นัฐการ เป็นสัตว์ในสมัยพระพุทธกาลนะครับนะมีเขาเหมือนกวางนะครับนะมีตัวเหมือนสิงโตแล้วก็มีหางเหมือน เลียงผานะครับเออสมพรที่ ฮัลโหลฮัลโหล นะครับขอบคุณพี่ๆนะครับ
เขาดาวที่หมู่บ้านรักไทยนะครับก็มีการจุดพลุกันสนั่นหวั่นไหว นี่คือที่รักไทยในค่ำคืนของวันที่สามสิบเอ็ด ต่อเดือนมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับดาวที่ อาหารเช้าๆของเราที่หมู่บ้านรักไทยนะครับก็ เอาประมาณนี้นะครับเป็นต้มเลือดหมูนะครับเป็นต้มเลือดหมู ส่วนมากที่หมู่บ้านรักไทยแห่งนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์จากชานะครับ บนยอดเขานั้นก็คือ ยอดเขาที่ชื่อว่ายอดเขาต๊อกม็อกนะครับเป็น ที่ซ่อนขุมกำลังของขุนสานะครับซึ่งเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ขุนสาใช้ลำเลียงพวกยาเสพติดผ่านเข้าไปที่ ฝั่งประเทศไทยนะครับ จะตั้งถิ่นฐานได้ก็ ต้องมีแหล่งน้ำเพราะฉะนั้นตรงกลางหมู่บ้านจึงมีแหล่งน้ำเกิดขึ้นนะครับ เป็นบ่ออยู่กลางหมู่บ้านแล้วก็เป็นจุด เช็คอิน ของหมู่บ้านเลยนะครับ ซึ่งเมื่อตอนกลางคืนเราก็ได้ไปนั่งชมบรรยากาศ กันนะครับ ภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้ก็คือภาพ ของจีนคณะชาตินะครับเป็น จีนผู้ฝักใฝ่ประชาธิปไตย ในที่สุดก็ละหกละเหเร่ร่อนนะครับก็ถูกลัทธิคอมมิวนิสต์เข้าไปยึดครอง โดยเหมาเจ๋อตุง กลุ่มจีนคณะชาติกลุ่มนี้ก็ต้องไปอยู่ตามประเทศต่างๆนี่ครับบรรยากาศโดยรถตอกมอกมาแล้วว่างว่างพอดีว่างพอดี นี่ดูรถประจำหมู่บ้านนี้นะครับ โบกเลยโบกเลย โอเคว่างพอดีครับ เชิญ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  อ่า ครับครับ มามา
เขาต๊อกมอกเนี่ย
เออภูเขาตอกมอกลูกอ่า
เอาฟอร์จูน่า
ตอนเช้าเราก็มีโอกาสได้มานั่งรถเที่ยวชมรอบๆหมู่บ้านนะครับ ขึ้น รอบละ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ วันนี้สารถีของเราคุณวิชัยนะครับจะพาเรานำเที่ยวรอบๆหมู่บ้านนะครับ ดูบรรยากาศของหมู่บ้านรักไทยของเรานะครับ ถนนหมู่บ้านเราก็จัดเป็นถนนวันเวนะครับ วันเวก็สะดวกสบายอันนี้คือ ต้นชานะครับเป็นชา ชาชง ชนิดหนึ่งนะครับ เอามาเป็นไม้ประดับรั้วเลยนะครับ ต๊อกมอกของเราก็เร่งเต็มที่นะครับ ขึ้นมาแล้วครับนี่ขึ้นมาที่ สันเขื่อนนะครับจะเรียกเป็นเขื่อนหรือจะเรียกเป็นหนองหรือจะเรียกเป็นอ่างอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็น แหล่งน้ำประจำหมู่บ้านของหมู่บ้านรักไทยนะครับ ก็มีต๊อกมอกอีกคันหนึ่งนะครับอืม
โอ้ยนี่มันเรือต๊อก
ครับมีเรือ
โอ้ถ้า
หน้าเขื่อนตะกี้ ตอนเช้าเราออกมาเดินแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็กินหมูกระทะอยู่ตรงนี้แหละ โอ้มีเรือของชาวยูนนานนะครับเป็นวัฒนธรรมยูนนาน
โอ้นี่มันเรือต๊อกมอก
เฮ้ยมันชื่ออะไรไม่ทราบหรอกลูก เราเรียกไปเองว่าต๊อกมอกเราเรียกไปเอง โน่นมองไกลๆตรงนู้นนะครับเป็น ยอดภูเขาต๊อกมอกนะครับ ตอนนี้ก็ยึดคืนจากขุนสามาเป็น ของไทยเรียบร้อยแล้วนะครับมีธงทิวของไทยอยู่บนยอดเขาต๊อกมอกตรงนู้นแหละครับ นี่ครับเพื่อนๆของเรา
โอ้มันเห็นบ้านด้วยน่ะ
ใช่ลูกใช่ครับ อืม
โอ้ภูเขาต๊อกมอกมันเหมือนเขาค้อเลยอ่ะ
เหมือนเลยเหรอ
เหมือนเลย
<laughs> ครับบรรยากาศเออ
มันเหมือนจริงๆไม่ได้หลอกมันไม่ได้หลอกมันพูดไป
ผู้คนก็จะเน้นเรื่องความ ความแปลกนะครับเน้นความแปลกเน้นวัฒนธรรมของ ชาวจีนนะครับเทศกาลวันนี้ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่พอดีนะครับหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเข้าไปแล้ว นี่คือเพื่อนเรานะครับมากางเต็นท์อยู่บริเวณ ชายเขาก็มีต้นชานะครับมีต้นชา อืม โอ้เราจอดได้ไหมครับมุมนี้ครับ ได้ขอขอภาพสักมุมหนึ่งครับตรงนี้ครับ โอเค ขออนุญาตถ่ายภาพนิดนึง ตรงนี้เออดูดูลูกตรงนี้น่าจะเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้านนะครับเป็นที่จำหน่าย ข้างนี้ก็มีไวน์ด้วยนะครับจำหน่ายไวน์โอ้ชิมไวน์ฟรี มีผลิตภัณฑ์ของพี่น้องชาวรักไทยแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ชา ของซื้อขายนะครับเสื้อผ้าโอ้ ไวน์เชิญชิมไวน์ฟรี โอ้ สุดยอดสุดยอด
ฮาฮาเล่ด้วย
นี่คือจุดไฮไลท์ของหมู่บ้านนะครับ ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างบนนะ
นั่นแหละที่พักลูกเห็นไหมที่พักเขา ยอดไหม เราไม่จองนะครับเรามาแบบ adventure นี่ครับจุดไฮไลท์จุดศูนย์กลางของหมู่บ้านก็อยู่อยู่ถนนเส้นนี้นะครับ
เราได้หาฮาเล่นะ
ครับแต่เสียดายว่า แต่เสียดายว่ามันไม่มีที่จอดรถนะครับไม่มีที่จอดรถ ดูนี่นี่คืออาคารที่เรามองมาตอนกลางคืนเห็นดูเด่นเป็นสง่านะครับ เป็นศิลปะของจีนยูนานนะครับ จะเน้นสีแดงและก็ดำนะครับ ลวดลายไม้ ต่อ สวยงามแล้วก็มีโคมไฟ ของจีนนะครับดูแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนะครับสุดยอดจริงๆไม่ธรรมดานะครับสมแล้วที่ผู้คนอยากจะ ดันด้นมาไกลแสนไกลนะครับ เจ็ดแปดร้อยกิโลนะครับผ่านทางโค้งมาเป็นพันๆโค้งนะครับ ด้วยความยากลำบากมาเจอแล้วก็เออเฮอประทับใจจริงๆนะครับรถที่เราเช่ามาก็จอดได้ทุกจุดนะครับ รอบละหนึ่งร้อยหกสิบบาทจุดนี้เราจะถ่ายภาพกลับขึ้นไปยังหมู่บ้านอีกรอบหนึ่ง ครับนี่โรงเรียนรักไทยตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น ชุมชนตลาดเก่าบ้านรักไทย อันนี้เป็นตลาดเก่าที่เราผ่านมาตะกี้เป็นตลาดใหม่นะครับ โอเค หาที่จอดเลยครับ เออหมดรอบนะครับ
จะไปกินกาแฟร้านนี้จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ออกเสียงยังไงครับชื่อร้าน
จริง
จิงเหมยนะ <laughs> ผมอ่านว่าจิงมี่ จินเหมยนะครับร้านจินเหมย ก็ มานั่ง ชิมชาอูหลงแล้วก็ ทานกาแฟกันนะครับ เป็นภาพประทับใจที่เราต้องบันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มาที่รักไทย เราคนไทยเราต้องรักไทยด้วยกันนะครับ พี่น้องหมู่บ้านเรานี่ มีมีกี่หลังคาเรือนครับผมที่อยู่ตรงนี้
ทั้งหมด ประมาณการแค่จะอยู่ที่สี่ร้อยกว่า
โอ้โห แล้วอบตอยู่ตรงไหนครับ
อบตจะอยู่จากนี้ออกไปประมาณยี่สิบกิโล
อ๋อครับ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  ครับ
ก็ทางที่มา อันนี้ ใช่ครับ ไม่มีต่อ ไอ้ไอ้ชายแดนก็เก้าร้อยเมตร ดอยบน ดอยที่เห็นเป็นโล่งๆตรงนี้คือฐานทหารไทยใหญ่แล้วก็พม่า ใช่ครับ มีธงชาติไทยอยู่นั่นก็คือฐานทหารไทย
อ๋อชาเป็นแบบนี้ โอ้ นี่ นี่ อันนี้เป็นเป็นชา
อ่ะเรียบร้อยแล้วโต๊ะไหนแก้วไม่พอมาหาแก้วใส่ เอาไปก่อน ชาอูหลงนะบอกแค่นี้พอแล้ว ถ้าเขาสนใจเขา เขามาหา